ข่าวเช้านี้ช่วงนี้เรามาดูความคืบหน้า ดิไอคอน กรุ๊ป นะครับคุณผู้ชมล่าสุดทางด้านของ ดี เอส ไอ ก็เตรียมที่จะเข้าไปแจ้งข้อหาเพิ่มกับ สิบแปด บอส โดยเฉพาะข้อหาที่ไปตรวจสอบพบแล้วว่าเป็นกรณีของแชร์ลูกโซ่นะครับซึ่งหากทันวันนี้ก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จเลยนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังมีเรื่องของพยานที่ทนายวิทูลเนี่ยจะเอามาให้ปากคำกับ ดี เอส ไอ ด้วยว่าเป็นฝั่งของตัวเองบ้างประมาณ สองพัน คนนั้น ดี เอส ไอ จะรับดำเนินการไปอย่างไรเรามาติดตามเรื่องนี้กันนะครับทางด้านของพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำนะครับรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับท่านก็เปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับ สิบแปด บอสดิไอคอนนะครับบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะเข้าไปแจ้งอีกสองข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับผู้ต้องหานะครับจะทันวันนี้หรือเปล่านะครับอยู่ระหว่างการตรวจเอกสารบันทึกการแจ้งข้อกล่าวหาถ้าทันก็ดำเนินการเลยครับเนี่ยสิบแปดรายวันนี้จะถูกแจ้งเพิ่มไปอีกสองข้อหานะครับและจะต้องนัดพร้อมกับทนายความด้วยของผู้ต้องหาให้เรียบร้อยอย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันจากพนักงานสอบสวนแต่ก็มั่นใจนะครับว่าเร็วๆนี้แน่นอนนะครับส่วนกรณีผู้ต้องหากลุ่มที่สองแถวที่สองเนี่ยย้ำนะครับว่าตอนนี้เร่งดำเนินการกับกลุ่มแรกให้เสร็จก่อนนะครับเพราะค่อนข้างที่จะมีระยะเวลาจำกัดเพราะว่าฐานความผิดแรกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งเอาไว้ก็คือฉ้อโกงประชาชนและพรบคอมไอ้สองข้อหาเนี่ยฝากขังได้ สี่สิบแปด วันครับแต่เมื่อ ดี เอส ไอ จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมคือเรื่องของแชร์ลูกโซ่พรบการกู้ยืมเงินก็จะขยายเวลาควบคุมไปอีกไปเป็น แปดสิบสี่ วันแต่หลักฐานเอกสารในสำนวนปัจจุบันนี้นะครับมีกว่า สองแสน แผ่นนะครับคุณผู้ชมมันเยอะมากพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนนะครับจึงต้องเรียบเรียงแล้วก็รวบรวมเพื่อที่จะสำรวจคดีให้ทันนะครับสรุปสำรวจสรุปสำนวนคดีให้ทันนะครับคุณผู้ชมในกรณีที่ผู้ต้องหากลุ่มที่สองเนี่ยที่
สรุป สรุปสำนวน
ดี เอส ไอ จะต้องขยายผลต่อก็จะยังอยู่ในกรอบระยะเวลานี้ย้ำว่าจะเร่งทำให้รวดเร็วอย่างที่สุดครับ
กำลังตรวจดูบันทึกการแจ้งข้อหาก่อนนะครับ ภายในสัปดาห์หน้า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังไม่ไม่ไม่กำหนดยังไม่พรุ่งนี้ไม่ทันใช่ไหมครับ
คือถ้าทันก็ก็ไปพรุ่งนี้แต่ผมยังยังตอบยังยืนยันไม่ได้นะครับ ว่าสามารถไปได้ทันพรุ่งนี้ไหม ก็อาจจะทันก็ได้ถ้าเสร็จ ภายในวันนี้ ถ้าเตรียมพร้อมวันนี้แล้วก็นัดหมายทนายความได้อาจจะไปพรุ่งนี้ก็ได้ แต่ผมยังไม่ได้รับการยืนยันจากพนักงานสอบสวน ตรงเร็วๆนี้นะครับ คือตอนนี้เราเร่งในคดีในกลุ่มแรกก่อนเนื่องจากว่ากลุ่มแรกเนี่ยมีระยะเวลาควบคุม อย่างที่ ถ้าความผิดในช่วงแรกเนี่ยเป็นความผิดเรื่องฉ้อโกงประชาชน และพรบคอมอย่างเดียวเนี่ยก็ได้แค่สี่สิบแปดวันถ้าเราไปแจ้ง ความผิดตามพรกกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน ก็จะเพิ่ม การควบคุมได้แปดสิบสี่วัน แต่ว่าหลักฐานเอกสารเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ มัน น่าจะประมาณกว่า สองแสน แผ่น มันก็จะต้อง เรียบเรียงแล้วก็รวบรวม เพื่อที่จะทำสำนวนสรุปสำนวนคดีให้ทัน ในส่วนของ ในกลุ่มอื่นที่จะขยายผลเนี่ย เราก็สามารถดำเนินคดีได้ ยังมีระยะเวลาอยู่แต่ว่าจะดำเนินการให้รวดเร็วนะครับแต่ว่าเราต้องมาเน้นกลุ่มแรกก่อนเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย
ส่วนเรื่องที่ทนายวิทูลบอกว่าจะพาพยานฝั่งของ ดิไอคอน กรุ๊ป ประมาณ สองพัน คน มาให้ปากคำในส่วนของตัวเองบ้างว่าดำเนินธุรกิจการขายของจริงๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่า ดี เอส ไอ ไม่รับไปสอบสวนจะดำเนินคดี หนึ่งห้าเจ็ด ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วย เรื่องนี้นะครับพันตำรวจตรียุทธนาท่านก็บอกว่าให้ทนายวิทูลเนี่ยไปรวบรวมมา สองพัน คนเนี่ยจะชี้แจงเรื่องอะไรซ้ำกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ย้ำว่าทุกอย่างเป็นไปตามอำนาจและดุลยพินิจของพนักงานสอบสวนนะครับหากพนักงานสอบสวนได้รับฟังประเด็นการชี้แจงข้อเท็จจริงต่างๆแล้วก็ต้องให้พนักงานสอบสวนพิจารณาเท่าที่มีความจำเป็นครับ